จะข้ามน้ำเป็นผู้ประสบภัยแล้วหนึ่ง จะพากันไปไหนจ๊ะ ไปตามหาอะไรในป่าวันนี้ วันนี้เราจะไปตามหาอะไรในป่า มาดูกันค่ะ จัสมินเป็นคนขับ <laughs> บึ้ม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 
Oj, oj, oj.
เปลี่ยนกันทีนี้จูลีนจะเป็นคนขับแล้วค่ะ
โอกาโอกา
โอกาโอกาโอกาแปลว่าไป
จู
<laughs> ป๊าป้าเตรียมอุปกรณ์
ลี่นี่จะซาลาฟู
โอ้
จูลี่นี่จะซาลาฟู
Oj, Jolin köra fort.
บึมบึมบึม
Mm.
จูลี่
โอเค เลียดู <laughs> บ๊ายบาย <laughs> มาม่าไปด้วย
บ๊ายบาย
มาม่านั่งข้างหลังพี่อ่ะเลี้ยวรถก่อนโอเค แม่นั่งข้างหลัง โอเค ระหว่างทางวันนี้เราเข้าป่าจะไปหาอะไรกัน <laughs> มาดูพร้อมกัน น้องจูนั่งข้างหน้าค่ะ ดิดิจูล
มา
ี
มันตันค่ะ
อ๋อ ไปเก็บสตรอเบอรี่ป่าค่ะ แล้วก็ไปหาเห็ดค่ะ อะไรอีก ไปหา ลูกแบร์ต่างๆที่อยู่ในป่าใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ มาดูกันว่าจะได้อะไรหรือเปล่า เย้สอนสีสอนสีวู้ซีดูป๊าป๊าว้าวโอ้ยมันเป็นดอกตาหัก Lovely svamp
Bara pizza lite spam.
Lovely svamp อ๋อ
Spam.
อ๋อ ดอกน้อย Hitta hitta หาสิแวมเยี่ยมปะทินหาช่วยกัน หาช่วยกัน
Hitta.
อ๋อ hitta อืมเยี่ยมปะทินปะปะแล้วลูกว้าว
Jag går inte där. Det var en svamp där borta.
<laughs> อย่าเพิ่งเดินไปทางนั้นพ่อบอก สภาพป่าเห็ดนะคะฝรั่งน้อยเข้าป่าอีกแล้ววันนี้ กิจกรรมวันหยุดแม่ เด็กๆปิดเทอมแล้วนะคะ พ่อก็เป็นก็หยุดเลี้ยงลูก ปิดเทอมไปกับลูก
Jag går efter pappa.
อืม เดินตามตูดกันเลย เดินตามพี่ไปกับพ่อไป
Oj.
โอ้ยพ่อขาได้ไหม โอ้เก่งมาก ฝึก balance เดินป่า อุ้ยเห็ดอะไรเนี่ย เฮ้ยเห็ดอะไรมันคือเห็ดอะไร
Wow. Tam.
มันคือเห็ดอะไรทุกคน
Ha. Tong.
คือเห็ดละโงกบ้านเฮาบ่ <laughs> แต่ว่าเฮาบ่เคยกินเฮาบ่เอา ทิ้งไปลูก นะคาสตาวิโกทินปะปะออกเกสมินไป พุ่นน่ะ เข้าไปลงเฮายางสะ
Pappa.
ไปอยู่ตรงนั้นตามมาค่ะ เป็นการเข้าป่าเดินป่าเก็บเห็ด ดูพี่กับพ่ออยู่ตรงนู้น ทิศอ่ะเด้ เด้ <laughs> ป้าป้ากับพี่ได้เยอะหรือเปล่า เป็นยังไงบ้าง โอ้
Fanns inget.
เหมือนไม่ได้อะไรเลย ไปขึ้นรถเราไปต่อ
Mommy. Oh!
เฮ้ย ระวังลูกเดินดูด้วย ระหว่างทาง แต่อย่าขวด เฒ่าแล้ว กลับมัน สภาพป่า ตอนที่เรามาเก็บบลูแบร์ป๊าป๊าขึ้นไปข้างบนนู่นสูงๆไปเก็บลิงออน
Kunde gå två meter själva.
ยางสองก้าวก็ให้อุ้ม เดลีน
Mm.
เมื่อเด็กหญิง จูลีนเข้าป่า
Titta där, mamma.
<laughs> ป้าป้าวิ่งหนีป้าป้าวิ่งหนี เมื่อเด็กหญิงจูลีนเข้าป่าก็ให้แต่อุ้ม
Vi kan gå lite neråt där. Pappa ska bara titta.
อาจูงจับแขนกันยังนะโอ้เก่งเดินเองด้วย พี่น่ารักมากเลย จับแขนกันเดิน
What?
เอะเอาก้าวขาแล้วเร็ว โอ้เก่ง จับมือน้องด้วย โฮปโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย <laughs> ดุกดิก น่ารักมากเลย เอาฝึกเดินป่าเดินระวังด้วยลูกไม่เดินเร็วเดินช้าๆค่ะ
Pappa,
น้อง น้องไม่เดินเร็วเดินช้าๆค่ะลูก
Oh.
อ่า
Oj. Jag klarar ju lite. Testa.
โอ้ย โอ้ย ข้ามได้หรือเปล่าโอ้ย โอ้ย โอ้เก่ง
Pasta.
ฟาสนะ Duktig
Mamma, Jolene fastnade.
อ๋อ
Klättrade Jolin?
ติด ติดกิ่ง
Fasta. Och jag håller Jolene.
ไม้
Fasta.
Har du klättrat? Ha?
Fasta.
Vad sa du?
ฟาส
Fasta.
Jag fastnade.
นา
Ja.
บลอ
Fasta.
ไปเดินไปทางนู้นลูก
Mamma, jag sitter på grenen.
เราตามตูดป๊าป๊ามาไม่ไม่ไม่ถูกเราต้องเดินคนละทาง ต้องแยกกันเดินอ่ะเดินไปเร็วๆ วิธี วิถีฝรั่งน้อยเข้าป่าหาเห็ด อันนี้ก็คือป่าเห็ด แต่ว่าเห็ดอันบ่ได้เกิดเกิดน้อยๆแต่ว่าก็มีแต่เห็ดเฒ่าแล้ว <laughs> ต้องรอให้ร้อนกว่านี้ก่อนนะคะฝนตกแล้วก็ร้อนก็สิมา สภาพป่าก็จะเป็นเหมือนภูเขา หน่อยก็มู่ก็ต้องเอาแต่ใจแน่ละเนาะจูลี่เนาะ <laughs> พ่อย่องว่าเก่งเก่งเก่ง
Oh, hopp.
Mamma,
ยอว่า ซั่น
Jolene hoppar på trädet.
ยอแปลว่าจ้าหรือค่ะหรืออะไรที่เป็น say yes อุ๊ยลำธารโอ๊ย ยัสมินแวนตา
Mm.
เราต้องข้ามแม่น้ำของหนูต้องเอาอันนี้ก่อนมานี่แม่ทำกางเกงให้ <laughs> จะข้ามน้ำเป็นผู้ประสบภัยแล้วหนึ่ง <laughs> เกือบ โอ้ยหัวสะเถาะ
Så.
จะข้ามแม่น้ำเป็นผู้ประสบภัยแล้วหนึ่งเกือบ
Pappa ska hjälpa mamma.
บูดลม โอ้ยลมขีดตม ทักทัก
Jag foten där på pinnen där så inte blir bra.
โอเค
Mamma skojar med
โทกบ่ขึ้นเลย
Mamma skojar med mig.
ทักป้าป้า
<laughs> Man får inte stå still för länge när det är blött.
ปุ่นนะ เด็กน้อย
Det är lite myr.
จำไว้เด้อคันมันเป็นขี้ตมจั่งซี้
Jag kan hoppa där.
อย่ามาหาเหยียบ นี่คันมันเป็นขี้ตมบ่รู้ว่าเป็นขี้ตมเด้โอ้ประสบการณ์ครั้งแรก
Ja, det kommer.
โอ้สวามยาสมินมันเฒ่าไปไปเบิ่งดู
Mamma, titta
เห็ดเผิงขาลายเด้นี่ แท นแทนโอ้ยเกือบสิเถาแห้งแล้ว
Mamma, får jag titta? Mamma.
ดูสิ Visa mamma สิ
Bitch.
โอ้ สวามเรามาเจอกันตอนเฒ่าอีกแล้ว โอ้ไปรับน้องมาเก่งมากเลย จัสมินดูติ๊ก
Wow!
ดูพิสูจน์แล้วมันไม่ได้แก่มาก เพิ่งเจอดอกแรกของปี ดอกแรกของปีอะเอาไว้ก่อน
แม่
เดี๋ยวค่อยพิจารณาต่อไป ไปดูดอกนั่นสินั่นน่ะมันเถาไปเลยนะ
ใช่
เบิ่งดู ป๊าดกว่าสิพอเขามาต่างตาเลิกหนึ่ง
Mamma, vi går och titta. แม่
โอ้ย หัก โอ้ยมันแก่แล้ว ที่ตา ไม่สวยเลย ไม่เอา เอาไว้
Mamma, blåbär.
อ๋อ blåbär
De är nog sur jag
Ja Jag kan äta Jasmin.
Kan smaka, men jag tror att det är surt.
Smaka. Mm. Julin, är det gott?
Klam.
Titta, Jasmin. Titta, Jasmin hittar blåbär.
Mm.
Gott.
Mm.
Ja, kan äta och gott.
Okej.
Mm. Gott va? <laughs> จุลินเก็บได้ไหมคะ
Juna
ข้างหลังนู่นนู่นนู่น นี่นี่อุ้ยโบแบ
Blåbär.
โบแบสุกแล้ว
Mm.
นี่ค่ะ อุ้ยโบแบสุกแล้ว
Mm.
ชิมดูสิ อืม
Baka.
ขอบคุณค่ะ สุกแล้วแต่ยังไม่ได้ฉ่ำต้องรออีกนิด
ชิมชิมชัง
อืม พี่ชอบเลย
อืม
ผลไม้ป่าบลูเบอร์รี่ป่าค่ะ
แม่อันนั้นสีม่วง
ใช่ สีม่วง
จ้าอันนั้นสีฟ้า
จ้ะ ใช่ค่ะ
ล่ะอยู่หลัง
อืม เก็บกินเลยตามสบายบลูเบอร์รี่
ไม่เลื่อยเลือด
<laughs> อืมเป็นสีม่วง ปีนี้พี่จัสมินมีเพื่อนเก็บโบแบแล้ว ก่อนหน้านี้เดินเก็บคนเดียวโบเอโบแบอู้หูฮูฮู <laughs> พี่จัสมิน
ล กา ลากา
<laughs> Plocka โอเค อ่ะ plocka
ลากา
เดี๋ยวเก็บเก็บ
Mamma, du också.
Plocka
Julia, här, här. Okej.
โอเค
Jag tar nya.
อื
Nya.
ม นี่ อุ้ยเยอะเลย
Jag, jag, jag plockar för dig, mamma.
นะคะ อืมก็
อันนั้นมันสุกไหม
สีดำมันสุกแล้วแต่ว่ามันยังไม่สุกมาก แต่ก็กินได้ค่ะลูก
อืมโอ้ย
ป๊าป๊าได้อะไรมาฝาก ว้าว ฟีน อุ้ย ฟีนกว่าแม่ที่เห็นอีก
Är det gott, Jolin?
Det är jättegott. Pappa, prova.
มือเป็นสีม่วงเลย
Jolin! Ah, vad duktiga svin! Oh, duktiga tjejer!
Pappa.
Ah.
เวลาน้อง เดินไม่ได้พี่ก็จะไปรับแล้วน้องก็จะ
Här, Solin plockar blåbär.
Hon plockar ju bara och kastar.
เดินมา น่ารัก <laughs> จุลีนเก็บแล้วไม่กินเก็บแล้วทิ้งนะ
Ja.
ดูพี่ จัสมินเก็บแล้วต้องใส่ปาก
Äta, Jolin. Sidanter.
อืม
Oj, oj, oj.
อืม
Ja, oj, oj, oj.
สนุกกับการเจอบลูเบอร์รี่
Bye.
บาย
Älgbajs.
Ja.
Ja.
ยอ
Ja.
พูดจักขี้เดียดก็เป็น อือของน้องแอลีนะคะ หรือกวางมูสนั่นเอง
Ba.
Mm.
อื
Pappa äter här.
ม
Här.
อืม
Äta, Jolin. Mm.
ก็
Usch, de var sura här. <laughs>
<laughs> ไปเดินต่อ ค่ะ
Det är för skuggigt här, så de är inte klar här.
อืม
Vattnet här. Mm.
มาหอดบ้านดอกจัดมิน <laughs> นั่งเก็บบลูเบอร์รี่กินตลอดทางเลย
Ja, vi hämtar dig sen ikväll då.
การทอเฟียละทิมมาโอเคมซิตาพลักกับแอตา
Mm. Jasmin, vi lämnar dig här så kommer pappa när det börjar bli mörkt och hämtar dig. Kan du äta hur mycket du vill. <laughs>
พ่อบอกว่าปล่อยไว้ในป่านะ
Pappa.
เดี๋ยวเย็นๆจะมารับ <laughs> กินกินเท่าไหร่ก็ได้ป๊าดน้ำสะอาดใส ใสแบบ ใสแบบเห็นสุยางเลย น้ำตรงนี้แบบ
Kan jag gå
สวยมาก
över själv?
จุลีนแวนตะ
Oh,
ค่ะเย็นด้วย
skönt. Goda.
บ่หอดเฮียนง่ายดอกเด้อมื้อนี่พุ่นน่ะพุ่นนึงอยู่ทางหลังหมู่พุ่นน่ะ
Mm. Alltså, du slickar på fingrarna, då är det gott till.
สิปล่อยไว้ในป่าซะบ่คนมาเก็บบลูเบอร์รี่กินนะฮะ
Oh.
สิ่งที่ได้วันนี้เดินมาป่าลึกมาก
Mm.
อยากหัว มีน้อยโชว์ปากสิ กินบลูเบอร์รี่ <laughs> ไหนแลบลิ้นออกมาดูสิ <laughs> มีน้อยลิ้นเป็นสีม่วงเลยบ่หอดเฮียนง่ายอีหลีมื้อนี้แม่ว่า
Konstigt, du blir mest blå men du har inte stoppat något i munnen, Jolin. <laughs>
จุลินมีความสุขในการเก็บแต่ว่าไม่กินจ้า <laughs>
Mm.
อืม พี่กินอย่างมีความสุข
Så här ska de smaka.
วิซาทุง อ่ะป๊าป๊า
Så här ska de smaka. Mm.
แลบลิ้นให้ป๊าป๊าดูสิ <laughs> พุงปากลิ้นเป็นสีม่วงเลย และแล้วเราก็มาถึงรถเราค่ะ ไปต่อ
Någon som är blå i hela ansiktet och överallt.
<laughs> ไหนหน้า โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Håll.
ฮอลลี่
Här.